สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ แฟนเชลซีต้องฟังข่าวนี้ให้จบ มิเกล อดีตขุนพลสิงห์บลู ออกมาเตือนแรง liam rosenior อาจเจองานหนักกว่าที่คิด เพราะถ้าเขาคุม3แข้งอิทธิพลในทีมไม่อยู่ อนาคตบนเก้าอี้กุนซืออาจสั้นกว่าที่เซ็นสัญญาไว้ และที่น่าจับตาคือแผนลับโรเซเนียและเพนเดอร์ส นี่คือการปฏิวัติหรือจุดเริ่มต้นของปัญหา คลิปนี้เราจะพาไปเจาะทุกมุมที่คุณต้องรู้ ไปรับชมกันครับ มกราคมนี้ดูเหมือนว่าลอนดอนตะวันตกจะเงียบเหงากว่าที่คิด แต่ภายใต้ความเงียบนั้นมีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโปรเจกต์ของ liam rosenior นายใหญ่คนใหม่ที่มีอาวุธลับอยู่ในมือ และที่สำคัญเขารู้วิธีการทำงานกับบอร์ดบริหารชุดนี้ดีกว่าใครเพื่อน เพราะเขาเคยผ่านงานกับสตราสบูร์กภายใต้เครือ blueco มาแล้ว แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงแค่เรื่องตำแหน่งงานครับ เรากำลังจะพูดถึงเด็กระเบิดคนหนึ่ง ที่กำลังจะทำให้ตำแหน่งของโรเบิร์ตซานเชสต้องสั่นคลอน เขาคือใคร และทำไมเขาถึงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของเชลซีในฤดูกาลหน้า ไปติดตามกันครับ อย่างที่ทราบกันครับว่า ตลาดซื้อขายรอบนี้ของเชลซีค่อนข้างจะนิ่งผิดวิสัย แม้ว่าโรเซเนียจะพยายามเสนอชื่อเป้าหมายที่เขาต้องการเพื่ออุดรอยรั่ว โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและผู้รักษาประตู เนื่องจากความไม่สม่ำเสมอและอาการบาดเจ็บเรื้อรังของลีวายโควิลที่ส่งผลกระทบต่อแนวรับอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็นั่นแหละครับ ที่เชลซีคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อโครงสร้างการซื้อขายผูกติดกับโมเดลของ blueco ที่เน้นการหมุนเวียนนักเตะระหว่างสตราสบูร์กและเชลซี เหมือนในรายของเอมมานูเอล เอเมกาที่ย้ายมาช่วงซัมเมอร์ก่อน แต่ช้าก่อนครับ เพราะดีลที่น่าจับตามองที่สุดไม่ใช่กองหน้า แต่เป็นคนที่ยืนอยู่หลังสุดของพิกัดสนามครับ เรากำลังพูดถึงไมค์เพนเดอร์ส มือกาวอนาคตไกลที่เชลซีไปสอยมาจาก KRC เก๊งด้วยค่าตัวถึง 17 ล้านปอนด์ ปัจจุบันเขาถูกส่งไปบ่มเพาะวิชาที่สตราสบูร์กในลีกเอิง และที่นั่นเองครับ ที่เขาได้ร่วมงานกับ liam rosenior มาก่อนหน้านี้ ผลงานของเพนเดอร์สในฝรั่งเศสนั้นของจริงครับ เขาพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นมือหนึ่งแบบไร้ข้อกังขา และมีรายงานจากเดลี่เมลว่าโรเซเนียประทับใจมาก จนถึงขั้นวางแผนจะให้เพนเดอร์สกลับมาเบียดแย่งตำแหน่งกับโรเบิร์ตซานเชสแบบตัวต่อตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เลย หากเราลองกางสถิติมาเทียบกันดู แม้จะอยู่คนละลีก แต่เพนเดอร์สโชว์จุดเด่นที่ซานเชสไม่มี นั่นคือความเยือกเย็นในการเล่นบอลกับพื้น เขามีการสัมผัสบอลนอกกรอบเขตโทษที่แม่นยำ เข้าใจสไตล์การครองบอลและ build up play ของโรเซเนียเป็นอย่างดี ซึ่งภาพนี้มันช่างตัดกับความผิดพลาดเลอะเทอะของซานเชส ในเกมกับไบรตันเมื่อปี 2024 อย่างสิ้นเชิงครับ สิ่งที่น่าสนใจคือโรเซเนียมีข้อได้เปรียบเหนือผู้จัดการทีมเชลซีคนก่อนๆ ตรงที่เขารู้งานและเข้าใจระบบเครือข่ายสโมสรลูกเป็นอย่างดี เขาไม่ต้องรอให้แมวมองมารายงาน เพราะเขาเคยเห็นศักยภาพของเพนเดอร์สด้วยตาของเขาเองแล้วครับ การกลับมาของเพนเดอร์สอาจจะเป็นจุดจบของยุคซานเชส และเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ที่ผู้รักษาประตู ไม่ใช่แค่คนเซฟบอล แต่เป็นตัวแถมในเกมรุกตามแบบฉบับฟุตบอลสมัยใหม่ที่โรเซเนียต้องการ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าดาวรุ่งวัยแค่ 20 ปีอย่างไมค์เพนเดอร์สพร้อมหรือยังที่จะแบกรับความกดดันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และเขี่ยรุ่นพี่อย่างโรเบิร์ตซานเชสไปเป็นตัวสำรองในฤดูกาลหน้า คุณคิดว่าเชลซีควรไว้ใจให้ไมค์เพนเดอร์สขึ้นเป็นมือหนึ่งทันทีในฤดูกาลหน้าเลยหรือไม่ หรือควรจะหาผู้รักษาประตูระดับบิ๊กเนมที่มีประสบการณ์มากกว่านี้เข้ามาเสริมทีมอีกคนครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ เก้าอี้กุนซือเชลซีไม่เคยเป็นที่ที่นั่งสบาย ล่าสุด จอห์นโอบีมิเกล ตำนานกองกลางชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกออกมาส่งสัญญาณเตือนถึง liam rosenior นายใหญ่คนใหม่แบบจัดเต็ม พร้อมชี้เป้า 3 นักเตะที่อาจตัดสินชะตากรรมของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ถ้าเอาไม่อยู่ งานนี้บอกเลยว่า จบไม่สวยแน่นอนครับ ในฐานะคนที่รับใช้สโมสรมานานกว่าทศวรรษ มิเกลรู้ดีครับว่าอำนาจมืดหรืออิทธิพลของนักเตะในห้องแต่งตัวเชลซีนั้น รุนแรงแค่ไหน ต่อให้สโมสรจะเปลี่ยนเจ้าของใหม่ ไปเป็นกลุ่มทุนท็อตโบลี่ แต่วัฒนธรรมการเลื่อยขาเก้าอี้ผู้จัดการทีม ดูเหมือนจะยังคงฝังรากลึกอยู่ มิเกลแสดงความกังวลอย่างชัดเจนผ่านรายการพอดแคสต์ The OB1 ว่าโรเซเนียอาจจะบารมีไม่ถึง เพราะเขาขาดประสบการณ์ในการบริหารจัดการกับผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์หรือแข้งค่าตัวแพงระยับ ที่มีอีโก้สูงลิ่ว มิเกลย้ำชัดครับว่า หัวใจสำคัญที่โรเซเนียต้องรักษาไว้ให้ได้ คือกระดูกสันหลังของทีม 3 คน ประกอบไปด้วย โคพาเมอร์ พ่อมดคนสำคัญ เอนโซ เฟอร์นันเดส ห้องเครื่องดีกรีแชมป์โลก และโมยเซส ไคเซโด ผู้อยู่เบื้องหลังเกมรับในแดนกลาง มิเกลตั้งคำถามกลางรายการเลยว่า liam rosenior จะบริหารทีมนี้อย่างไร ไม่ให้เสียบรรยากาศในห้องแต่งตัว เขาจะคุมพาเมอร์ เอนโซ และไคเซโดให้อยู่หมัดได้ยังไง คำเตือนของมิเกลนั้นน่ากลัวมากครับ เขาบอกว่าถ้ากุนซือคนใหม่ไม่สามารถลากนักเตะกลุ่มนี้ให้เดินไปในทิศทางเดียวกันได้ หรือทำให้พวกเขามีความสุขไม่ได้ เขาจะสูญเสียการควบคุมห้องแต่งตัวทันที และเมื่อนั้นทุกอย่างจะจบลงเร็วกว่าที่คิดครับ อย่างไรก็ตาม แม้ชื่อของสามแข้งที่มิเกลพูดมา จะสำคัญมากในแง่ของรูปเกม แต่มีอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดชี้ขาดที่แท้จริง นั่นคือรีส เจมส์กัปตันทีมและแบ็คขวาระดับโลกครับ ถึงแม้จะมีการพูดถึงตำแหน่งแบ็คซ้าย แต่ทุกคนรู้ดีว่ารีส เจมส์เป็นผู้นำที่ได้รับความเคารพสูงสุดในทีมชุดปัจจุบัน แม้เขาอาจจะดูเป็นคนเงียบๆ ไม่ได้โวยวายออกสื่อ แต่ในห้องแต่งตัวเสียงของเขามีน้ำหนักมากที่สุด ถ้าโรเซเนียต้องการจะอยู่รอดในระยะยาว คนแรกที่เขาต้องซื้อใจให้ได้ก่อนใครเพื่อน ไม่ใช่พาวเมอร์หรือเอนโซ แต่คือรีส เจมส์ครับ เพราะนี่คือคนที่เหล่านักเตะและแฟนบอลให้ความศรัทธามากที่สุดนั่นเอง บทพิสูจน์ครั้งใหญ่ของ liam rosenior กำลังเริ่มต้นขึ้น การวางแท็กติกในสนามอาจจะเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การบริหารจัดการคนในสโมสรที่มีความกดดันสูงที่สุดในโลก อย่างเชลซี คือบททดสอบที่ยากกว่าหลายเท่าครับ มิเกลเตือนไว้แล้ว ที่เหลืออยู่ที่ว่าโรเซเนียจะทำได้หรือไม่ เพื่อนๆแฟนสิงห์บลูส์แล้วครับ คิดว่าระหว่างการคุมแท็กติกในสนาม กับการคุมอีโก้นักเตะในห้องแต่งตัว อย่างไหนจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับ liam rosenior ในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ
นี่คือยุคใหม่ที่เริ่มต้นด้วยคำถามครับ หลังจากเชลซีประกาศแต่งตั้ง liam rosenior วัย 41 ปี เข้ามาเสียบแทนที่เอนโซ มาเรสกาอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แฟนบอลหลายคนอาจจะยังกังขาว่า ชายคนนี้คือใคร และเขาจะเอาเหล่าสตาร์อีโก้สูงในทีมอยู่จริงหรือ โดยเฉพาะหลังจากเกมพ่ายฟูแล่มเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งคาลัมแม็กฟาเลนต้องขัดตาทัพไปก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทสัมภาษณ์สุด exclusive จาก liam rosenior ผู้เป็นพ่อที่ออกมาเตือนทุกคนว่า อย่าให้รูปลักษณ์ที่ดูสุภาพหลอกตาคุณได้เป็นอันขาด งานแรกที่โรเซเนียต้องเจอ บอกเลยว่ากระดูกชิ้นโตครับ เชลซีตอนนี้ชนะเพียงนัดเดียวจาก 9 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก แถมยังมีปัญหาเรื่องวินัยที่น่าปวดหัว ล่าสุด มาร์คคูคูเรยาเพิ่งโดนใบแดงที่ 7 ของฤดูกาลเข้าไปแล้ว ภาพลักษณ์ของเลียมที่ดูเป็นคนอ่อนโยน ใจเย็นทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ว่า เขาจะคุมนักเตะที่ปล่อยปละละเลยพวกนี้ได้หรือไม่ แต่เลอรอยโรเซเนีย พ่อของเขาให้สัมภาษณ์กับ Give Me Sport ชัดเจนครับว่า หลายคนคิดว่าเขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อย แต่จริงๆ แล้ว เขาเป็นโค้ชที่ค่อนข้างดุดัน เขามีไอเดียฟุตบอลที่ยืดหยุ่น เข้าใจกลยุทธ์ และที่สำคัญคือ เขาต้องการชัยชนะ ไม่ว่าจะคุมทีมระดับไหนก็ตาม นี่คือสิ่งที่แฟนสิงห์บลูส์โหยหาที่สุดในตอนนี้ครับ จุดที่น่าสนใจและอาจจะเป็นไม้ตายของ liam rosenior คือวิธีการรับมือกับบอร์ดบริหารครับ เราเห็นกันมาแล้วว่าเอนโซ มาเรสกาต้องกระเด็นจากตำแหน่ง เพราะเริ่มพูดตรงเกินไปเกี่ยวกับปัญหาภายในสโมสร จนผู้บริหารไม่พอใจ แต่สำหรับ liam rosenior เขาถูกมองว่าเป็นคนที่ประนีประนอม และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเครือ blueco มาตั้งแต่สมัยอยู่สตราสบูร์ก หลายคนอาจจะเหน็บแนมว่าเขาเป็นคนประจบสอพลอ แต่ในโลกฟุตบอลที่เจ้าของทีมกุมอำนาจเบ็ดเสร็จ การรู้วิธีพูดจาสุภาพกับบอร์ด แต่ดุดันในสนามแข่ง อาจจะเป็นทางรอดเดียวที่จะทำให้เขาอยู่รอดในเก้าอี้ตัวร้อนๆนี้ได้ยาวนานกว่าคนก่อนๆครับ วันเสาร์นี้ในศึก FA คัพรอบ 3 กับชาลตันแอตเลติกจะเป็นบทพิสูจน์แรกของเลียมครับ แต่เขาก็ต้องเจอกับข่าวร้ายทันที เมื่อมาโลกุสโต แบ็คขวาตัวเก่งมีอาการบาดเจ็บในเกมล่าสุด liam rosenior จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ตัวหลักจะหาย หรือทีมจะอยู่ในช่วงเสียขวัญ แต่ความดุดันที่พ่อของเขาเคลมไว้ จะถูกส่งผ่านไปยังนักเตะในสนามได้จริงหรือไม่ บทสรุปจะเป็นอย่างไร liam rosenior จะเป็นสุภาพบุรุษจอมดุที่กู้ซากเชลซีได้สำเร็จ หรือจะเป็นเพียงโค้ชสายประนีประนอม ที่เข้ามาเพื่อให้บอร์ดบริหารทำงานง่ายขึ้นเท่านั้น กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ คุณคิดว่าคุณสมบัติความประนีประนอมกับบอร์ดบริหารของ liam rosenior จะเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาคุมทีมเชลซีได้ยาวนาน หรือจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เขาไม่สามารถเรียกร้องอำนาจในการจัดการทีมได้เด็ดขาด เหมือนผู้จัดการทีมระดับโลกคนอื่นๆ ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อมั่นในตัว liam rosenior หรือยังสงสัยในความใจดีของเขาอยู่ก็ตาม แต่อย่าลืมนะครับ ว่านี่คือเชลซี อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมรบกวนฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆชาวสิงห์บลูส์ได้ร่วมวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ ที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของเรา พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสดใหม่ส่งตรงถึงหน้าจอ และสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่อยากสนับสนุนเราให้เติบโตยิ่งขึ้น สามารถกดปุ่มจอยหรือสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราได้เลยครับ ขอบคุณทุกการรับชมและทุกการสนับสนุนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ